Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know.
พ้อกันอีกแล้วนะพี่น้องเนาะพบกับช่องพร Channel คือเก่าจ้ะ คนเก่าคนเดิมนะจ้ะพี่น้อง อัน กะห่างหายไปสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเนาะพอดีกะเข้ากะดึกกะบ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปพี่น้อง กะ ก่อนอื่นกะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปจ้ะ อันสำหรับคลิปนี้พรก็เกริ่นนำก่อนนะพี่น้องเนาะอันสำหรับช่องของพรจ้ะ พอดีพรก็เลย มีไอเดียเกิดขึ้นว่าพรเฮ็ด มีอยู่สามคลิปนะพี่น้องเทรดอันนี้เป็นเทรดค่าสกุลเงินเด้อพี่น้องเด้อของเกี่ยวกับ ออปชั่นเทรดออปชั่น เงินดิจิตอลนะพี่น้องเนาะ พวกค่าเงินค่าสกุลเงินนะจ๊ะเป็นของโบรกเกอร์ของ Olymp Trade เด้อพี่น้อง สิมีคนเทรดอยู่กับมี Olymp Trade กับ ไอ คิว เด้อพี่น้อง ไอ คิว Option อันนี้ก็ Olymp Trade เด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งเอพี่น้องคนเพิ่นก็เมนว่า เล่นหุ้นอิหยังบ่บ่แม่นหุ้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่แม่นหุ้น เรียกว่าเทรดแล้วก็ไม่ใช่การเล่นการพนันบัคคาลุงบัคคาราเลยพี่น้องเด้อ ไม่เรียกว่าการเล่นเรียกว่าการเทรด คือ คำว่าไม้หนึ่งไม้ก็หนึ่งคือหนึ่งออเดอร์อันนี้นักนักเทรดเพิ่นสิเพิ่นสิเอิ้นคำว่าไม้เด้อพี่น้อง บ่บ่แม่นมัคคาราบ่แม่นหยังเด้อจ้ะก็เกริ่นนำไปก่อนจ้ะ ที่ว่าพรเล่น มัคคาราการพนันออนไลน์หยังโน่นบ่แม่นเด้อจ้ะอันนี้คือการเทรดพี่น้องเรียกว่าการเทรดจ้ะขอให้เข้าใจเด้อจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างจ้ะ ที่แรกพรก็คิดอยู่ว่า เอามาแชร์เอามาแชร์ดีบ่หรือว่าสิเฮ็ด เฮ็ดก็คือเทรดบ่เทรดดอกก็คือ บ่เอามามาลง แต่ก็เลยคิดไปคิดมาผู้บางคนมันก็อาจสิอยากมีรายได้รายได้เสริมขึ้นมาก็เพื่อเป็นแนวทางพรก็เลยเอามาลงจากที่แรกว่าสิเฮ็ดแต่แค่ แค่มีแต่ช่องในช่องก็คือสิมีแค่การกิน การกินออกไปข้างนอกแน่นู่นนี่นั่นพี่น้องก็ย้านพี่น้องเบื่อก็เลยว่าอยากมี หลักอยากมีแบบว่าผู้ใดมักจั่งซี้ก็เบิ่งรับชมจั่งซี้ผู้ใดมักการกินการอาหารก็เบิ่งประมาณนั้นพี่น้องก็เลยว่าอยากเฮ็ด ขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ก็หวังว่าอันมันสิเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่ชื่นชอบผู้ที่รับชมมาจากก็เลยเอาลง แต่ว่าลงกะ กับสร้างคนนะพี่น้องเนาะมันกะเฮาก็เป็นคนสาธารณะเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ผู้สิเป็นนี่ แต่ว่ากะ แต่ก็ลงดีบ่ลงดีก็เลยเออก็เลยเอาลงเฮ็ดอยู่สาม อี พี พี่น้อง นี่นะจ๊ะ แต่สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พรก็คิด คิดอยู่คือกันว่าสิมาลงในช่องดีบ่เพราะว่า เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องเนาะ มันสิมีไอ้ เขามา add เฟซเด้อพี่น้องเด้อ add เฟซ พรก็บ่ได้คิดหยังหลายก็เลยรับเป็นเพื่อน ซึ่งโปรไฟล์นั่นก็มันก็ดูมันก็ คือดูดีอะพี่น้องว่าง่ายๆ พอพอ add ไปแล้วผู้บางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ทักเข้ามาหยังก็ add เขาก็ขอเป็นหมู่ซื่อแต่นี่เพิ่นทักเข้ามาว่าอยากทำความรู้จักโน่นนี่นั่น พรก็ บ่อันนี้อยู่แล้วก็เลยว่าฉันก็คุยกับคุณได้แค่เพื่อน ประมาณนั้นพรปฏิเสธ เนี่ยก็ทำความรู้จัก บอกว่า add ลงชื่อเดวิดเพิ่นเพิ่นแนะนำในเดวิดริชาร์ดพี่น้องซึ่งในโปรไฟล์ของชื่อมันก็บ่แม่นอยู่แล้ว บัดทีนี้อัน เพิ่นอันแชทเพิ่นก็คุยมาทางไลน์เลยพี่น้อง กับ เพิ่นเอาเพิ่นเอาไลน์เอาหยังให้ add ก็ add add ไปก็ถามว่า คุณชื่นชอบอาหารการกินหยังถาม เรื่อง เพลงอิหยังประมาณนี้พี่น้องก็เลยก็เลยตอบไปก็บ่ได้ มันก็บ่ได้เป็นข้อมูลที่ว่าอันนี้ได้แต่นอกนั้นก็คือเฮาบ่เปิดเผยอยู่แล้วคุณอยู่ที่ไหนพรก็บ่บอกพี่น้องอันนี้ก็คือเอามาเป็น เอามาแชร์ผู้ใดรับชมแล้วหวังว่ามันถ้าเป็นไปเป็นประโยชน์ก็แชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ มันก็เกิดขึ้น ไวคือกันก็ดีคือกันพี่น้องที่นี่ มาอยู่มื้อวานเด้อพี่น้อง ตึง ตึงคุยทุกมื้อทุกมื้อเนี่ยก็คือถามว่าคุณ คุณเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอีหยังประมาณแต่ว่าข้อความที่แชทมาเนี่ยเป็นภาษาไทยพี่น้องเด้อมันสิมันสิฮู้ว่าเฮาบ่เก่งภาษาอังกฤษมันก็สิแปลเป็นภาษาไทยไหมเฮาก็เฮาก็เอะใจเอ้า แบบแต่ว่าก็มีภาษาอังกฤษสลับมาบ้างก็เลยส่ง ก็เลย อดใจบ่ไหวก็เลยส่งข้อมูลทุกอย่างไปให้น้องสาวว่าน้องสาวจะเก่งภาษาอังกฤษน้องสาวก็เลยว่าเออกะ คุยไปก็ยังเยอะไปให้อิหยังข้อมูลข้อมูลฝึกภาษาไปอิหยังประมาณนั้นก็เลยฝึกภาษาพี่น้องพอมามือ มือมือสองมือที่ผ่านมาเพิ่นบอกเพิ่นอยากให้ให้เพิ่นก็บอกเพิ่นก็ส่งรูปเด้อพี่น้องเป็นรูป ที่พวกไอ้อัฟกานิสถานที่สู้รบกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นทหารบาดเจ็บฉันต้องนี่ฉันต่อสัญญาเขาอยู่อีกสี่ปีฉัน ฉันเสียใจมากอย่างประมาณนั้นฉันอยากกลับบ้านประมาณนั้น ฉันอยากให้คุณเฮ็ดเรื่อง ทำเกษียณให้ฉันประมาณนั้นพี่น้อง ลูกฉัน ยังเล็กประมาณพี่น้องฉันจ้าง คนเลี้ยงลูกให้อิหยังเพิ่นก็เว้าให้คนเว้าสงสารนะพี่น้องแต่ว่าข้อความบางอย่างน่ะก็ไปแปลใน Google แล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างแคปหน้าจอไปให้น้องสาวน้องสาวเบิ่งนำ ซึ่งมันก็ให้ add add ไลน์ไลน์ก็เป็นไลน์มิจฉาชีพพี่น้องมันบอกคุณต้องเขียนจดหมายเนี่ยๆประมาณนี้ ส่งไปให้ทนายฉันที่ไหนที่ใดทนายนั้นก็คือมิจฉาชีพกันเฮ็ดงานเป็นแก๊งเลยพี่น้องเด้อ ทีนี้พรบ่ฮู้ได้จังใดก็คือ เขาอ่านไลน์เสร็จ ไลน์ตัวนั้นน่ะ ยู เอ็น ซึ่งเพิ่นใช้คำว่าเป็นทนายของฉันเองมันบ่แม่นพี่น้อง คุณต้องมีเงินหนึ่งพัน ยู เอส ว้ายมันบ่แม่นล่ะพี่น้องเอ้ย มันเนี่ย เพื่อที่ทำเรื่องเกษียณอหย่างประมาณนั้นนะทำยื่นเรื่องเอกสาร ทีนี้พรก็เลยเอาแคปหน้าจอตอนนั้น ไปให้เขาคนนั้นเบิ่ง ก็เพิ่นก็ว่านั่นแหละมันเป็นข้อความคุณทนายของฉัน คุณต้องทำตามอหย่างประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ อันคุณต้องทำตามสัญญาฉันบ่สามารถเกิน you have money ก่อนก่อน money ให้คุณประมาณนั้นนะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็ ประมาณนั้นได้ได้โปรดคุณต้องทำตามสัญญาของ ยู เอ็น เพื่อที่ทำเอกสารฉันในฉันทั้งต้องการเงินนึกสามหมื่นบาทแต่พี่น้องบ่ไหวบ่แม่นแล้ว พรก็เลยใส่คุณเป็นสแกมเมอร์เลยว่าสแกมเมอร์แฮกเกอร์เลย ว่าให้มันมันก็ พรก็ยัง บ่สะใจก็เลย โทรคอมันบ่เห็นได้พี่น้องมันเห็นแบบนิดเดียวแล้วมันก็เป็นคลื่นสัญญาณหายไป แล้วมันก็ปิดไฟมันก็เห็นได้ยินแค่เสียง มันก็ นี่แหละก็คือ มันเป็นพวกมิจฉาชีพแก๊งต่างชาติเลยพี่น้องมันสิมาเป็นรูปแบบมันที่มามันจะทำงานเป็นกระบวนการก็เลยเอามาแชร์ให้พี่น้องเนาะซึ่งมันเป็นข่าวมาก่อนหน้านั้นหลายปีแล้ว แต่ว่ามันเข้ามาระบาดอีกแล้ว ก็เลยเอามาแชร์ให้พี่น้องรับชมรับฟัง เพื่อเป็น ไอ้ ประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นประโยชน์หลายอะที่แล้วคิดแล้วคิดอีกว่ามาลงดีบ่ แต่ว่าสำหรับพรก็บ่ได้คิดอย่างนี้แล้วมาบอกเขาไปว่าฉันคุยกับคุณได้แค่เพื่อนเท่านั้น มันบ่บ่รู้เป็นคนที่บ่ได้อยาก speak English เนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ต้น เลยว่าเออน้องก็เลยว่าฝึกภาษาไปก็เลยเออไปแต่ว่ามันก็ผิดปกติแต่ที่แรกแล้วพี่น้องอยู่ๆมาบอกให้ ไอ้เกษียณแล้วทีนี้ยิ่งมาบอก you have no money คุณต้อง ทำตามสัญญา ยู เอ็น ฉันไม่ สามารถเข้าถึงบัญชีตอนนี้ฉันอยู่ค่ายเอวิทรงวิสันอิหยังก็บอกไปนะพี่น้องโอ้ มันบ่แม่นแล้ว ทีนี้พรก็เลยบ่สะใจพรก็เลยว่าบายมันมาเป็นทีนี้มันหูว่าพรหูทันมัน พรก็บอกโปรไฟล์คุณก็ซื้อคุณมันก็บ่แม่นแล้วเฟซฉันโดนแฮกพุ่นน่ะ มันก็ว่าพรเป็นคน ชั่วร้ายก็เลยว่าพรก็ตอบไปมันก็ คุณก็เป็นคุณกับคุณนั่นแหละชั่วร้าย เพราะว่าพรหูแล้วมันก็ ไปแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็โปรดระวังเด้อพี่น้องเด้อมันสิมาหลายรูปแบบมันสิเอาโปรไฟล์ของคนอื่นที่น่าเชื่อถือ หรือบางทีมันก็ไปเอาเฟซคนอื่นมาทำเด้อพี่น้องเด้อพวกนี้ มันโจรกรรมแฮกเกอร์พวกข้อมูลทางคอมพิวเตอร์นะพี่น้องเนาะแต่ว่าพรบ่ได้เสียหายหยังบ่ได้หยังเกิดขึ้นพรก็บ่ได้ไปแจ้งความเด้อพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะเอามาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ผู้รับชมไปแล้วก็ให้ กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อถ้าเป็นประโยชน์คิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังไรหรอกจ้ะ ลาไปก่อนนะจ๊ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า